รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองไทยดีดีค่ะวันนี้รายการเมืองไทยดีดีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะถ้าพูดถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญและทุกคนจะต้องนึกถึงนั่นก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะมีประวัติเรื่องราวความเป็นมาที่ยาวนานมากๆเลยแต่ถ้าอยากรู้นะคะวันนี้รายการเมืองไทยดีๆจะเกาะติด Insight และพาคุณผู้ชมไปรับฟังเรื่องราวในรายการกันค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของสายบุญท่านใดที่แวะเวียนเข้ามาจังหวัดนี้สิ่งที่พลาดไม่ได้นั้นก็คือการเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา ทุกวันภายในพระอุโบสถจะอบร่ำไปด้วยควันจากธูปเทียนอันเป็นเสมือนตัวแทนแห่งศรัทธาของผู้คนจากทุกสารทิศที่เดินทางมาสักการะและขอพรจากหลวงพ่อพุทธโสธรกันอย่างเนืองแน่น อันเป็นที่เลื่องลือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนที่ไปกราบไหว้ขอพรล้วนสำเร็จสมหวังดังใจก็ล้วนแล้วแต่สำเร็จดังหวังนะคะ วันนี้ทางรายการจะพาไปเจาะลึกถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระเทพภาวนาวชิรคุณ
อ่า
ท่านเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและท่านเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ
อ่า อ่า
วันนี้ทางรายการนะคะก็ได้มีโอกาสร่วมสัมภาษณ์กับท่านเจ้าคุณ
อ่า
ก็เลยอยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้พูดคุย แล้วก็เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดโสธรวรารามวรวิหารแห่งนี้ค่ะ
อ่าขอเจริญพร ท่านพิธีกร ตลอดจนท่านพุทธศาสนิกชน สาธุชน คนทั่วไป ญาติโยมที่มาสักการะองค์หลวงพ่อโสธรวรารามวรวิหารแห่งนี้ ขอเจริญพรเรียนว่า แต่เดิมนั้น ไม่ปรากฏว่า วัดโสธรวรารามวรวิหารแห่งนี้ สร้างขึ้นในปีพศใด ใครเป็นผู้ค้นพบ แต่ว่ามีเรื่องเล่าว่า วัดนี้แต่เดิมนั้นชื่อว่า วัดหงส์ เพราะ มีเสาใหญ่ ที่มีรูปของสัญลักษณ์หงส์ติดอยู่ อยู่มาไม่นาน ก็เกิดมีพายุ พัดจน สัญลักษณ์หงส์นั้น ตกลงมา จึงมีเหลือแต่ว่าเสาอย่างเดียว ชาวบ้านในละแวกนั้น จึงได้นำธงไปแขวนไว้เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งต่อมา เสาที่นำธงไปติดไว้ ก็ได้เกิด พายุพัดกระหน่ำ จนเสาหงส์หรือเสาธงนั้น ก็หักโค่นลงอีก ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ต่อมาว่า วัดเสาทร ก็อยู่มาไม่นานการที่เรียกบ่อยๆครั้งเข้า วัดเสาทร ก็ได้เพี้ยน เสียงก็เพี้ยนไป แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น วัดโสธร ซึ่งในขณะนั้น วัดโสธร ยังเป็นวัด วัดลาด ซึ่งไม่ใช่วัดหลวง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในวันที่ แปด สิงหาคม ทางวัดโสธร ได้รับเลื่อน ฐานะของวัดจากวัดลาด เป็นวัด พระอารามหลวง ก็เปลี่ยนเป็น วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ซึ่งขณะนั้น เจ้าอาวาสองค์ที่ครองวัดอยู่ มีราชทินนามว่าพระราชเขมากร หรือชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงปู่ก่อ นี่คือประวัติความเป็นมา ของวัดโสธร ซึ่งปัจจุบันนี้คือวัดโสธรวรารามวรวิหาร ที่ประดิษฐาน องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ
หลวงพ่อโสธรที่ชาวบ้านเรียก หรือเรียกว่า พระพุทธโสธร นั้นประดิษฐานอยู่ที่ อุโบสถวัดโสธร พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร โดยตลอดอยู่ในพระอุโบสถอย่างเดียว หลวงพ่อโสธรนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายไป ที่อื่นเลย ดังนั้นหลวงพ่อโสธรยังประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถวัดโสธรมาโดยตลอดมิได้เคลื่อนย้ายไปณที่อื่นเลย จึงเป็นที่มาว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายปี ก็ได้บูรณะองค์พระหลวงพ่อโสธรเพื่อให้กลับมามีความสวยงามสง่างามเหมือนดังเดิม
ลักษณะอุโบสถรวมถึงลักษณะเด่นต่างๆนะคะ อยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
คือพระอุโบสถหลังนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าเมื่อยังทรงมีพระชนมายุอยู่ ได้ตรัสกับทางเจ้าวาดเมื่อคราวที่พระองค์ท่านเสด็จมา ร่วมในการเวียนเทียน ในวันวิสาขบูชาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อข่าวครั้งนั้นได้ตรัสกับเจ้าวาด ซึ่งปัจจุบันซึ่งขณะนั้นคือ พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ พระราชพุทธิรังสีเจียมกุลวณิชว่าพระอุโบสถ หลังเดิมนั้น หลังเล็กไม่สมกับบารมีขององค์หลวงพ่อโสธร เห็นสมควรว่า ควรจะสร้างใหม่ แต่ว่าทางทางวัดเองโดยพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เจียมในขณะนั้นได้พูดว่า วัดคงไม่มีเงิน
อืม
แต่ว่าพระองค์ท่านก็ตรัสว่าทำไปเถอะเดี๋ยวเงินก็มาเอง จึงเป็นที่มาของศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันทำบุญทำนุบำรุงให้กับวัด ก็เป็นที่มาของการที่พอจะมีงบประมาณในการที่จะสร้างพระอุโบสถ ซึ่งมูลค่าในการสร้างพระอุโบสถนั้น สองพัน กว่าล้านบาท ก็มาจาก ศรัทธาญาติโยมที่มาถวายใส่ตู้ไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งสลึงสองสลึงเรื่อยมาจนถึงณปัจจุบันนี้ทำให้วัดนั้นได้มีปัจจัยในการทั้งสร้างพระอุโบสถหลังนี้แล้วก็ยังยังมีบางส่วนที่จะต้องบูรณะในคราวต่อไป
ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ก็อยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมกิจกรรมบุญของวัดโสธรค่ะ
ก็ ก็ถือโอกาสที่ท่านพิธีกรได้ได้บอกกล่าวให้อาตมา ก็ ด้วยความที่ทางวัดเอง จัดงานกิจกรรม เป็นงานที่ โดย โดยเน้นที่ การเข้ากราบสักการะขอพรจากองค์หลวงพ่อเป็นส่วนใหญ่ แต่เรื่องมโหรสพแล้วถ้าพูดกันจริงๆแล้วมาในยุคปัจจุบันนี้ สามารถที่จะ หาดูได้หรือหาเช่าหรือทำให้เกิดความเพลิดเพลินได้โดยมโหสพนั้นหาดูชมได้ที่บ้านเอง ดังนั้นมโหสพของวัดนั้นไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่ว่าด้วยศรัทธาญาติโยม ก็ในโอกาสที่ใกล้จะถึง งานนมัสการองค์หลวงพ่อโสธร กลางเดือนสิบสองซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดโสธรวรารามวรวิหารแห่งนี้ และก็ในงานที่จะถึงต่อต่อไปงานเทศกาลของวัด อาตมาภาพ ในนามของ คณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาของวัดโสธร ขอเจริญพร เชื้อเชิญชักชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อโสธร ได้มาร่วมกัน นมัสการองค์พระองค์หลวงพ่อโสธรปิดทององค์หลวงพ่อโสธรจำลองณพระมหาวิหารของวัดโสธร ตลอดจนมาขอพรกับองค์หลวงพ่อโสธรที่พระอุโบสถ หลวงพ่อโสธรองค์จริงประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถ ก็มาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ด้วยด้วยเหตุแห่งแห่งบุญนี้อาตมาภาพ ขอตั้งจิตเป็นกัลยาณมิตร อาราธนาขอพรบารมีแห่งหลวงพ่อโสธร ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ญาติโยม ที่มีใจศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อโสธรได้มีเวลาว่างอันเป็นมงคลของตัวเองแล้วเดินทางมาขอพรองค์หลวงพ่อโสธรในคราวครั้งนี้ขอให้มีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งดีงามก็ขอให้สำเร็จผลสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการขอให้เป็นผู้ที่ปราศจากโรคาพยาธิสืบต่อไปเทินขอเจริญพร
สาธุ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นายชลธียังตรง ท่านก็เป็นผู้ผลักดันแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของประเพณีกิจกรรมต่างๆของจังหวัดฉะเชิงเทราและส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะอยากจะให้เล่าถึงในเรื่องของกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนมัสการหลวงพ่อโสธร รวมไปถึงงานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ก็งานนมัสการหลวงพ่อโสธรแล้วงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราก็จัด มาทุกๆปีนะครับ เอ่อเป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสามแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับก็สืบสืบเนื่องมายาวนานนะครับ ปีนี้ก็จะจัดตั้งแต่วันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองนะครับซึ่งจะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเป็นเวลาสิบสองวันสิบสองคืน
อ่า
ครับ จัดที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราครับงานนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์สำคัญสามประการครับประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของการอนุรักษ์นะครับรักษาวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานลอยกระทงด้วยนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแล้วก็ประการที่สามก็คือเรื่องของส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจนะครับของชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จะไปทั้งหมดสามด้านด้วยกัน
สามด้านด้วยกันครับ
ค่ะ ลักษณะของกิจกรรมเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานเทศกาลประจำปีรวมไปถึงงานนมัสการหลวงพ่อโสธรก็จะมีรูปแบบของการจัดกิจกรรม
ครับ ครับ
นะคะที่คล้ายๆกันทุกปีอย่างของปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลักษณะของกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับกิจกรรมมีมีทั้งในส่วนเราอาจจะแยกเป็นประมาณสามส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือกิจกรรมที่ทางวัดเป็นคนดำเนินการ
อืม
นะครับทางวัดโสธรวรารามวรวิหารก็มีการดำเนินการของท่านอยู่แล้วนะครับส่วนที่สองก็มีส่วนที่จังหวัดนะครับเป็นคนดำเนินการเนี่ยแล้วก็ส่วนที่สามก็จะมีการแสดงต่างๆที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของภาพรวมที่จังหวัดดำเนินการ
ได้ค่ะ
นะครับก็คือในช่วงสิบสองวันสิบสองคืนนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนก็เป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับบวงสรวงเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับบวงสรวงพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์เป็นข้าหลวงเทศาภิบาลนะครับของมณฑลปราจีนบุรีซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็บวงสรวงองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดโสธรวรารามวรวิหารครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณเจ็ดโมงนะครับก็จะมีพิธีเปิด การ
อืม
แห่หลวงพ่อโสธรทางบกครับ จะมีขบวนที่ยิ่งใหญ่นะครับด้วยกัน ยี่สิบสอง ขบวนครับเป็นขบวนของ
ค่ะ
ส่วนราชการด้วยหอการค้าด้วยที่สำคัญก็คือสถาบันการศึกษาครับ
อืม
ก็จะมีทั้งคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ยิ่งใหญ่แล้วก็จัดเตรียมการแสดงมาเรียกว่าเต็มที่ครับแต่ละขบวนก็ มากันเต็มที่เลยครับครับ
ต้องบอกว่าอลังการนะคะ
อลังการครับที่สำคัญก็จะมีขบวนแรกขบวนแรกๆเลยนะครับหลังจากที่ขบวนแรกก็เป็นองค์หลวงพ่อนะครับก็มีขบวนที่สองตามมาก็ของธนาคารกรุงไทยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะยิ่งใหญ่ทุกปีปีนี้ก็มี ดารารับเชิญมาก็คือคุณณเดชน์ คูกิมิยะ
ค่ะ
มาด้วยกับ ขบวนของธนาคารกรุงไทยครับ
อืม
ครับ
แล้วก็จะเป็นขบวนต่อ ๆ ไปเรื่อย ๆ จนกระทั่งครบจนขบวนสุดท้าย
ครับ ครับครับ
ก็คือถ้าเกิดใครอยากเห็นในทุก ๆ ปี ก็คือในช่วงเช้าจะเป็นขบวน
ครับในช่วงเช้าครับครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือวันแรกวันที่ ยี่สิบสี่
ครับวันแรกครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมในวันแรกอีกนะครับก็คือเรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชา
อืม
ก็มีการประกวดนะครับโต๊ะหมู่บูชา ผมผมอาจจะย้อนไปนิดนึงครับก็คือในส่วนของขบวนขบวนแห่หลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับแต่ละขบวนเนี่ยเราก็จะมีการประกวด ประกวดขบวนด้วยนะครับนะครับว่าใครมีความพร้อมเพรียงสวยงามอะไรต่างๆนะครับในส่วนที่สองก็คือโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจะมีประมาณร้อยร้อยกว่าโต๊ะหมู่บูชาเลยโดยให้
ด้วย ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือชุมชนต่างๆนะครับได้บรรจัดโต๊ะหมู่บูชาตามเส้นทางในขบวนนี่นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ มาประกวดกันแล้วก็จะมีการประกวด
อืม
ในเรื่องของ การจัดโต๊ะหมู่บูชาหลวงพ่อโสธรด้วยครับ
ค่ะ
เรียนว่าในช่วงในช่วงที่การจัดงานเนี่ยนะครับ ทางวัดโสธรวรารามวรวิหารเนี่ยครับก็จะเปิด ปกติเนี่ยทางทางวัดเนี่ยจะปิดตั้งแต่ปิดอุโบสถตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็น
ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงจัดงานสิบสองวันสิบสองคืนเนี่ยท่านก็จะเปิด ถึงสี่ทุ่มเลยครับ เปิดให้สักการะหลวงพ่อโสธรถึงสี่ทุ่ม
ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เข้ามาในช่วงกลางคืนได้
ครับ พิเศษเลยครับ ครับ ครับ แล้วก็พิเศษจริงๆก็คือวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดครับ เอ่อยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยจะเปิดถึงเที่ยงคืนเลยครับ
เห็นว่ามีในเรื่องของประเพณีแห่ทางน้ำด้วย เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาทุกปีเช่นเดียวกันครับการแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำก็จะมีสองวันครับก็คือวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนและวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับขบวนก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับแห่จากวัดโสธรวรารามวรวิหารครับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาก็จะแห่ไปทางอำเภอบางปะกงครับ รวมทั้งหมดสิบเอ็ดท่าน้ำ
อืม
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนร่วมต้อนรับนะครับขบวนแห่ด้วยนะครับส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับก็จะเริ่มแห่ตอนเช้าเช่นเดียวกันครับขบวนก็จะเริ่มจากวัดโสธรวรารามวรวิหารไปถึงอำเภอบางคล้าครับ
ค่ะประชาชนก็สามารถมีส่วนร่วมได้ในเรื่องของขบวนแห่ใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับมีส่วนร่วมได้เลยครับแล้วก็ตามท่าน้ำต่างๆด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้มาฉายภาพให้เราเห็นถึงบรรยากาศการจัดกิจกรรมนะคะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สิบสอง วัน สิบสอง คืนเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะถ้ายังไงเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเชิญชวนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเองนะคะหรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงประชาชนทั่วไปค่ะมาร่วมท่องเที่ยวนะคะในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ
ครับ ครับ ก็ขอเรียนเชิญชวนพี่น้องชาวฉะเชิงเทราจังหวัดใกล้เคียงนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจครับมาร่วม ในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรงานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อที่จะมานะครับมาไหว้หลวงพ่อนะครับแล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ มาเที่ยว ชม ชิมช็อปแชะนะครับมีครบนะครับอาหาร การกินของฉะเชิงเทราอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างผลไม้ก็มีมากมายนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าวัดวาอารามต่างๆตลาดต่างๆนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับขอขอบพระคุณครับ
ค่ะเรียกได้ว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยครบรสแล้วก็จบในที่เดียวเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนายชลธียังตรงนะคะวันนี้มาร่วมให้ข้อมูลกับเราในรายการค่ะท่านผู้ว่าขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ฉะเชิงเทราท่านชลธีอย่างตรงเป็นอย่างสูงเลยนะฮะท่านเองก็ได้มีการอนุมัติให้มีการจัดงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราให้เกิดขึ้น ทุกปีฮะต้องบอกว่า เศรษฐกิจ หรือว่าเงินที่หมุนในจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น ในงานกาชาดหรืองานแห่หลวงพ่อพุทธโสธรนั้นนับร้อยล้านบาทเพราะว่า ยิ่งปีนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ว่าอนุมัติให้มีการจัดงานถึงสิบสองวันสิบสองคืนสิ่งที่สำคัญเลยครับ เรามีการขายสินค้าทุกประเภททุกชนิดวันนี้เนี่ยคือเราเปิดกว้างในการที่จะเป็นจัดงานประจำปีให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีการนำสินค้าของทุกภาคส่วนมาขาย วันนี้เนี่ยฉะเชิงเทราเราเป็นเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดีเรามีอาหารชั้นดีเรามีสินค้าที่ปลอดภัย เป็นเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่และน่าลงทุน เรามีความพร้อมทุกเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่น่าลงทุนตามคอนเซปต์ของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วแน่นอนครับก็เชิญชวนนะฮะประชาชนใน ประเทศไทยเราจังหวัดใกล้เคียงเรานะฮะรับรองได้ครับเราจะบริการทุกท่านอย่างดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของวัดโสธรวรารามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะขอแนะนำอย่าลืมมาไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระคู่บ้านคู่เมืองของประชาชนชาวไทยก่อนที่จะไปเที่ยวที่อื่นในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ